ขณะที่ในต่างจังหวัดครับก็มีบรรยากาศทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ แปด รอบ เริ่มที่จังหวัดพิษณุโลกครับทางจังหวัดร่วมกับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จัดงานฉลองพระชนมายุ แปด รอบสมเด็จพระสังฆราช โดยจัดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายพระกุศลที่บริเวณหน้าพระวิหารพระพุทธชินราช โดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมในพิธีครับ
ที่จังหวัดชัยนาทได้จัดพิธีทำบุญถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระสังฆราชที่บริเวณเขื่อนเรียงหินหน้าศาลากลางจังหวัด มีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีทำบุญและตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์จำนวน เก้าสิบเจ็ด รูป
ส่วนที่วัดกลางตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ข้าราชการทหารตำรวจและพุทธศาสนิกชน ทุกหมู่เหล่า เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์จำนวน เก้าสิบเจ็ด รูป และร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว ที่ท่าน้ำวัดกลางครับ เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระสังฆราช
ที่วัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผู้ว่าราชการจังหวัดนำข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาถวายพระพรแด่สมเด็จพระสังฆราชมีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวน เก้าสิบเจ็ด รูปและร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวที่ท่าวัดพนัญเชิงวรวิหาร
ที่วัดศาลาลอยพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ หัวหน้าส่วนราชการเหล่ากาชาดจังหวัดและข้าราชการทุกหมู่เหล่าก็ร่วมพิธีทำบุญฉลองพระชนมายุ แปด รอบสมเด็จพระสังฆราช และร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์และสามเณรจำนวน เก้าสิบเจ็ด รูป
และที่ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์หัวหน้าส่วนราชการพร้อมด้วยข้าราชการรัฐวิสาหกิจและพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์จำนวน เก้าสิบเจ็ด รูปถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระสังฆราชในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ แปด รอบ
ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนชาวกาฬสินธุ์ก็ร่วมกันทำบุญถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระสังฆราช โดยถวายผ้าไตรและเครื่องไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์และร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระภิกษุสงฆ์และสามเณรจำนวน เก้าสิบเจ็ด รูปครับ
และที่จังหวัดตราดนะคะได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระสังฆราชที่ศาลากตัญญูเมตตาธรรมวัดวรดิฐารามตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราดโดยมีข้าราชการจากส่วนต่างๆพร้อมด้วยประชาชนชาวจังหวัดตราดเข้าร่วมพิธีจำนวนมากค่ะ
ทั้งนี้นะครับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระนามเดิมอัมพรประสัทธพงษ์ฉายาอัมพโลครับเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงเริ่มดำรงตำแหน่งในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ และทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเป็นประธานกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตและก็แม่กองงานพระธรรมทูตครับ